มีความสุขจังเลย วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ ก็เลยพามาอยู่ใต้ร่มไม้ ให้กินหญ้าเล่นน้ำ แค่นั้นเลยนะ ยังไม่ให้อาบน้ำ เล่นน้ำก็พอ โอ้ย ความสุข นอนกินค่ะ นอนกินก็อร่อยละ โอ้ย นี่ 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 นี่เขากินจริงจังมากๆ โอ้โห โอ้ย กินน้ำ กินน้ำก่อน โอ้ย หิวน้ำจังเลย เดี๋ยวเขาจะเริ่มนอนแล้วค่ะ ตื่นเต้น เพิ่งได้ย้ายเล้าใหม่นะคะ ขยายให้กว้างขึ้น ตอนนี้กำลังทำเล้าใหม่อยู่ เอาเล้าเคลื่อนที่ไปก่อนเนาะ เล้าเคลื่อนที่ก็ออกจะดี ได้กินหญ้าไม่ซ้ำเดิมเลย เอาเต็มที่ลูก โชว์เขาหน่อย เราน่ะกำจัดหญ้าของจริง ใช่ไหม เราเป็นห่านดินกินหญ้า กินหญ้า กินหญ้าเข้าไปเลย โชว์เขาหน่อย โชว์เขาว่าเรากินหญ้าเก่ง นอนกินก็ได้ ยืนกินก็ดี นะ อย่าให้เสียชื่อนะ โม้ไว้ตั้งเยอะ ว่าเรากินหญ้าเก่ง